สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับนิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกคนครับวันนี้ก็พบกันเร็วนิดนึงนะวันนี้
อืม
อยู่ระหว่างกักเนื้อกักตัวที่บ้านเพราะทั้งลูกทั้งภรรยาติดโควิดกันหมดนะครับ
<laughs>
ส่วนตัวผมเองตรวจ3รอบก็ยังคงขีดเดียวอยู่นะครับ
รอดทุกซีซั่นคนนี้
<laughs> ไม่รู้จะรอดไหนไม่น่ารอดรอบนี้ติดยังรอดอยู่เนี่ย
<laughs> ถ้ารอดนี่เอาเลือดไปตรวจไปทำวัคซีนเลยนะครับ
<laughs> เรามาอัปเดตวันที่ตลาดหุ้นเป็นยังไงตลาดผมยังรอดตลาดหุ้นรอดไหม
อ่า อ่าครับ
มาดูกันครับ ก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ครับ อ่ะ
ครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาเราลงคลิปจะได้ มีแจ้งเตือน
ครับ
โอเค ภาพมาแล้วครับ
มาแล้วนะครับโอเควันนี้ตลาดหุ้นสรุปจบนะครับปิด บวกเล็กน้อย 5.89 จุด
อืม
0.38% ครับ
ครับ
ระหว่างวันก็บวกสูงสุด 11.89 นะครับวอลลุ่ม 57,000 ล้านนะครับวันนี้
อืม
แต่วอลลุ่มวันนี้เป็นวอลลุ่มที่เทขายซะมากกว่าซื้อนะ
ใช่ <laughs>
แล้วก็ แท่งกราฟแม้จะปิดบวกนะแต่ตัวแท่งกราฟนะครับดูนะ
ครับ
แท่งกราฟเป็นแดงนะเพราะว่าระหว่างวันขึ้นสูงแล้วปิดลงมาต่ำแล้วปิดต่ำกว่าที่เปิดนะครับ
อืม
ปิดต่ำกว่าตอนเปิดคือจริงพยายามจะเปิดกระโดดนะแท่งกราฟเนี่ย เปิดกระโดดเป็นเขียว แล้วโดนลากกลับในตอนท้ายๆตลาด
โดดไม่ขึ้น
ส่วนเซ็ต50ระหว่างวันนี้ลบอยู่ตลอดเวลานะเพิ่งมาบวกนิดๆนึงอ่ะคือแทบไม่เรียกว่าบวกอ่ะนะ
<laughs>
ในตอนท้ายๆตลาดเซ็ต50นะผมบอกว่า งั้นอาการตลาดแบบนี้ ก็ยังคงต้องบอกว่าแนวลบไม่เปลี่ยนแปลงอยู่นะ
อือฮึ
ไม่ใช่แนวรบนะแนวลบไม่เปลี่ยนแปลงตอนนี้
แนว ลบลอลิงนะครับ
ลบลอลิงยังไม่เปลี่ยนแปลงนะตอนนี้ นะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็ไม่ได้เข้าซื้อหุ้นอะไรนะก็ ถือเงินสดรอ day trade ก็ไม่ได้เล่นวันนี้นะครับ
<laughs> อืม
เพราะว่าจังหวะตลาดมัน ไม่เอื้อมหน่อยให้เล่นมากนะครับ มาดูหุ้นตัวที่
มา
เพื่อนๆ
ส่งมา
พวกเรากลุ่มนักเรียนหุ้นเขา สนใจอยากรู้แนวโน้มมีตัวไหนบ้างครับ
ครับตัวแรกครับSISB ครับ
SISB เอ้ยไม่เคยเจอกันนะตัวนี้นะ
ไม่เคยเห็นกันเลยครับ
ไม่เคย จำได้หุ้นมากลุ่มพวกธุรกิจโรงเรียนนะตัวนี้
อือฮึ
อ๋อ SISB น่าสนใจตรงนี้ครับ SISB นะ
อ๋อ
SISB น่าสนใจตรงที่ข้อแรกเนี่ยเขาเป็นขาขึ้นมาชุดใหญ่
อือฮึ
ขึ้นแบบ big white ด้วยนะหลังจากนั้นก็พักตัวการพักตัวของเขาพักไม่ปิด gap ที่เปิดไว้ จากนั้นมีกลับตัวขึ้นแล้วก็ทิ้งตัวพักตัวอีกครั้งแล้วก็นะครับก็ยังคงไม่ยอมปิด gap นะครับแล้วกลับตัวโซนนี้พอกลับตัวเสร็จเปิดกระโดดเลยมาดูนะครับการเปิดกระโดดโซนนี้น่าสนใจตรงนี้เดี๋ยวตี trend line ดูนะครับ นี่เป็นหนึ่งในคอร์สที่พวกนักเรียนหุ้นจะได้เห็นกันนะครับก็คือ ถ้าลาก trend line เห็นไหมครับ trend line นะครับ
ครับ
เขา breakout trend line ครับชุดนี้ พอ breakout ได้เสร็จวันต่อมาเปิดกระโดดเลย การเปิดกระโดดข้ามแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะจริงจะข้ามแบบนี้ ถ้าชุดนี้สมมุติถ้าจับชุดนี้นะคลื่นย่อยชุดนี้ให้เป็น wave หนึ่งนะครับจับเป็น wave หนึ่งเนี่ย พักเป็น wave สองพักเป็น wave สองนะครับแล้วก็ เปิดกระโดดแบบนี้ถ้าเปิดกระโดดต่อแล้วข้ามตัวนี้ไปได้เนี่ย ชุดคลื่นย่อยชุดนี้มีโอกาสที่จะวิเคราะห์ให้เป็น wave 3ได้เลยนะสำหรับ SISB ครับตัวนี้
อืม
เปิดกระโดดพร้อม volume ด้วยสวยครับตัวนี้เปิดแล้วก็ปิดแบบชนิดว่าสูงสุดของวันด้วยนะครับ
ครับ
ดังนั้นแบบนี้พอเปิดแบบนี้เสร็จเลยนะครับมาดูของ indicator กันนิดนึงนะครับ ตัวกราฟ Day Indicator ยังไม่เป็น overbought แต่เป็นส่งสัญญาณในลักษณะของเป็นขาขึ้นให้เห็นแล้วเพราะฉะนั้น มีโอกาสไปต่อได้เหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ครับ พรุ่งนี้มีโอกาสที่จะคือถ้าความเป็นไปได้จะเปิดกระโดดข้ามต้านนะครับพรุ่งนี้มีสิทธิ์สูงสำหรับ SISB ครับตัวนี้
อืม
volume ส่งมา peak ทีเดียวตัวนี้ครับ
ครับ
งั้น จังหวะนี้ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าจะเข้านะต้องมาดูนะครับ วันนี้เขาบวกไปถึง 9% นะ จากเมื่อวานเพราะการบวก 9% ของเมื่อวานเนี่ยคือบวกจากราคาปิดแท่งเนี้ยนะครับ 9% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าถ้าจะเข้าเขาได้ไหม ก็ตอบว่าพอไหวนะเพราะมาจ่อต้านแบบนี้พอไหวนะ
อืม
stop loss ก็ตรงนี้แหละครับแนวนี้แหละแนว gap นี่แหละครับ
ครับ
ย้ายปิด gap แล้วลักษณะเขาที่ผ่านมานี้นิสัยเขาคือเขาไม่ยอมปิด gap นะเปิดกระโดดแล้วไปแล้วไปเลยนะ งั้นมีโอกาสที่จะไปต่อได้งั้น stop loss อยู่ประมาณตรง gap ก็ประมาณแถวแถว 11.8 ตรงนี้ครับ
อือฮึ
นะครับ 78จริงๆบางคนก็อาจจะ stop ไปแค่12ก็ได้นะตรงไส้ตรงนี้12บาทเป็นแนวรับไปเลยแนวรับจิตวิทยาเลย ต้านเดิมที่เปลี่ยนเป็นแนวรับเนี่ยได้ตรงนี้ครับ แล้วแนวต้านถัดไปแล้วครับใกล้ๆนี้ไม่น่าจะเอาอยู่คือ 13.2 ไม่น่าจะเอาอยู่นะผมว่ามีสิทธิ์กลับไป test high ตรงนี้14บาทโซนนี้ครับ
ครับ
มีโอกาสกลับไป test 14บาทได้เลยสำหรับ SISB ครับตัวนี้
โอ้ก็ขึ้นสูงมากนะ
กระโดดได้สวยงามนะตัวนี้ครับ
อืม
ตัวต่อมาครับ
F Smart
ต้องบอกว่าเดี๋ยว เพื่อลืมไม่เคยตัวนี้ไม่เคยดูเราต้องพิมพ์ไว้หน่อย
ไม่เคยดูใส่ชื่อไว้หน่อยใส่ชื่อไว้หน่อยครับ โอ้
เป็น SISB นะครับ SISB นะครับนะครับSISB
SISB ครับ
เอาไว้ไหนอยู่นี่ นะครับ SISB นะครับ งั้น SISB คือ SISB เป็นหุ้นกลุ่มโรงเรียนจำได้ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็คงมาพร้อมกับการเปิดเทอมนะ
อืม
ตลาดเริ่มมาพร้อมการเปิดเทอมแล้วน่าจะรับค่าเทอมเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยขึ้นอ่ะ
ค่าเทอมแปะเจียอีกอะไรอีก
น่าจะมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นจากเดิมที่เก็บไม่ค่อย
<chuckles>
อาจจะมีต้องส่วนลดกันบ้างนะช่วงปิดโควิดกันที่ผ่านมาครับ
อืมครับ
ตัวต่อมาครับ
F Smart ครับ
F Smart นะครับ F Smart ตัวนี้ก็จำได้ไม่เหมือนไม่เคยดูเหมือนกันนะ
โอ้ ไม่เคยครับ
เจ้าของตู้เบิร์นเติมตู้เต่าบินนะครับตัวนี้
อ๋อ
นะครับตัวนี้
แหมใคร
พอดี ด้วยเวลาที่จำกัดเราก็เลยไม่ค่อยได้ วันละ 5-6 หุ้นก็ คัดมา 5-6 หุ้น 5 หุ้นประมาณนี้ไม่เกินนะครับ
<laughs>
F Smart นะครับ
ใครเนาะทำร้ายผมมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย แหมอยู่ๆทอดหมู <laughs> หอมมากเลย <laughs> ถ้าผมสมาธิไม่ค่อยมีต้องขออภัยเลยครับวันนี้
F Smart หลังจากพักตัวมายาวนานพักตัวยาวนานเนี่ยช่วงหลังจะสังเกตว่าแม้ว่า high ต่ำลง low สูงขึ้นเพราะฉะนั้นทรง F Smart เนี่ย ลักษณะคลื่นจริงๆดูลักษณะนะพักตัวเริ่มจะออกทรงเกือบเป็นสามเหลี่ยมนะเพราะว่า เริ่มยก low สูงขึ้น high ยังไม่ขึ้นนะงั้นต้องมาตี trend line ให้ดูกันนิดตัวนี้นะครับ
อืม
หลังจากที่เขาพักมา เนี่ยหลังจากชุดพักตัวชุดนี้นะครับดูว่า trend line เขาเนี่ย
อ่ะลากยังไง
นะครับ ถ้าแบบนี้แท่งนี้มีการกลับตัวแล้ว
ชัดเจ น
breakout นะครับ เป็นการกลับตัวแล้ว breakout วันนี้เป็นการ breakout น่าจะเป็นแท่งแรกเลยนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องบอกมีโอกาสไปต่อถ้า breakout แบบนี้ครับ
อืม
สวยครับสำหรับ F Smart ครับเข้าได้ไหมมาดูซิ stop loss ก็อยู่นี่ครับประมาณ 18.8 stop loss ตรงนี้ครับ
ก็ โอเคอยู่นะ
ตอนนี้ 20.10 ประมาณบาทเศษๆ ก็ไม่ถึง 10% อ่ะนะ stop loss ใช่ไหม
ครับใช่
เมื่อเทียบ R ตรงนี้แล้วถ้าเกิดเข้าไปต่อเข้าไปไหน แนวต้านถัดไปถามว่าต้านใกล้ๆนี้ test ไหมผม 20.7 ต้านแรกก็น่าจะ มีโอกาสผ่านนะมีโอกาสผ่านถ้าส่งมาแบบนี้นะครับพร้อม volume ที่ peak ขึ้นมาแบบนี้มีสิทธิ์ผ่านนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันชนแล้วลักษณะ price action มีการเทขายแรงๆก็อาจจะ take กำไรสั้นๆตอนนั้นไปก่อนนะ แต่ผมมองมีสิทธิ์ผ่านถ้าผ่านได้มีสิทธิ์ไป test ไหนครับเนี่ย ตรงนี้ครับประมาณแถวๆสัก 22.8 ตรงนี้โซนนี้ครับ
อืม
มีโอกาสไป test high ตรงนี้ได้สำหรับ F Smart ครับก็
ครับ
ตั้งแท่นเตรียมจะไปเหมือนกันมีสวยๆตัวนี้สวยครับ ครับ อ่ะตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ RJH ครับชื่อไม่คุ้นอีกแล้วตัวนี้
RJH วันนี้รู้สึกว่าคัดกันมาใหม่ๆนะมีของใหม่เข้าสู่ตลาด
อ่ามีของใหม่มา
นะ <laughs> มาดูต้องพิมพ์กันทุกตัวนะเพราะว่า
<laughs> อ่ะ
ของใหม่วันนี้ของใหม่นะ RJH นะครับเป็นกลุ่มไหน ชื่อบอกมาแล้วนะครับ RJH เป็นราชธานี Hospital อ๋อกลุ่มโรงพยาบาล
อ๋อ โรงพยาบาล
ที่ต้องบอกว่า RJH นี่มาส่ง
โอ้โห
สวย เลยสวยครับตัวนี้ครับ คือเขา breakout โซนนี้ได้แล้วก็หลังจากนั้นทำ high รักษาฐานยก higher low นะครับไม่หลุด higher low แล้วก็ break เสร็จ break เสร็จก็ยังไม่หลุด higher low อีก เบรกขึ้นไปเรื่อยคือลักษณะคลื่นเขาเวลาขึ้นก็ขึ้นต่อเนื่องเลยนะ
ใช่
บทจะขึ้นแล้วขึ้นต่อเนื่องหลายวันนะ พักก็พักหลายวันต่อเนื่องนะ งั้นจังหวะนี้เป็นไงตอนนี้ คือใกล้จะ overbought เต็มที่เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เขาอาจจะเตรียมพักได้ก็ต้องบอกว่า break high ไปแล้วชุดนี้
อืม
รอย่อก่อนไหมนะครับ
อ่า
เพราะถ้าเข้าเลยแต่จะเข้าเลย
คือ
stop loss ครับ stop loss ควรวางเนี่ยครับตรงนี้ 37.5 stop loss ครับ
อืม
ถ้าเข้าวางแค่นั้นพอนะ
ก็เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็ขึ้นลงประมาณ10 วันนะครับ
ทนถ้าทนไม่ไหวเนี่ยก็ต้องเงี้ยแหละครับ
อืม
ทนไม่ไหวเข้าเลย stop loss ต้องเร็วนะเพราะมีสิทธิ์ที่จะพักลงมาค่อนข้างลึกและยาวนะครับสำหรับตัวของ
อ่า
RJH โดยนิสัยเขานะ
วางแผนการเล่นกันให้ดีนะครับ
ต้องคบเวลาคบกันดูนิสัยก่อนดูนิสัยก่อนนิสัยเก่าเขาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าเขาจอดแบบนี้มีสิทธิ์เปิดกระโดดไปต่อไม่มีสิทธิ์นะครับ ก็มีสิทธิ์วิ่งต่อได้เหมือนกันละแต่ว่าต้องบอกว่า พอเขา break high ได้สักไม่นานเขาจะพักและพักลงมาลึกโดยนิสัยเขานะ
อืม
ต้องดูว่าเขาจะเปลี่ยนนุ่งอินไอ้นิสัยกันไหมนะครับ
อืมครับ
ที่มาดูแนวต้านถัดไปสิต้องหา time frame week กันละแนวต้านถัดไปครับ week ยังไม่เจอเหรอ
โอ้ย วิยังไม่เจอ
week ยังไม่เจอเหรอ
ไปมันเลยไหมอาจารย์
หรือตอนนี้มาจ่อต้านทะลุ time frame week ไปแล้วเนี่ยตอนนี้เอาดูมันเลยดูมันเลยเอา
จะ ceiling เลยไหมเนี่ย
เป็นกำลังโอ้เป็น
โอ้โห
new high ครับ ตอนนี้
new high เลย new high
เป็น new high แล้วนะครับตอนนี้เพราะเมื่อเป็น new high ไปแล้วการ run ก็ เวลาเป็น new high run ตาม EMA ไปเลยครับตอนนี้
อืม
เขาจะเกาะ EMA 5 แบบนี้ครับหลุด EMA 5 ตอนนี้อาจจะต้องใส่ เดี๋ยวขอปรับใส่ EMA เปลี่ยนจาก50มาใส่10เวลาเขาย่อตัวเขาย่อถึงขนาดหลุด200ก็ยังเคยมีแต่ช่วงหลังเวลาย่อประมาณเดี๋ยวนั้นไม่เกิน
อืม
EMA 50นะครับ ถ้าดีชุดนี้เวลาลงมาจะรับแถวถ้า run ด้วย EMA 5 EMA 10ประมาณนี้ครับพอหลุดลงมาดูว่ามารับแถวถ้า EMA 50กำลังดีครับ
อืม
สำหรับ RJH ครับแผนการเล่นนะตัวนี้ indicator ยังไม่ส่งสัญญาณ bearish มาเลยนะครับยังเป็นสัญญาณไปต่ออยู่นะสำหรับตัวนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
เข้าได้ไหมเข้าได้ stop loss ก็ต้อง cut กันไวๆนี่ก็คือเนี่ย 37.5 โซนนี้ครับ
ใน RSI มัน overbought หรือเปล่าครับอาจารย์
เริ่ม overbought แต่ว่าเป็น overbought ในแบบที่ยังเป็น
อ่า
convergence อยู่นะครับ
อืมครับ
ก็จะพักชั่วคราวอะไรแบบนี้พักแล้วไปต่อยังไม่เป็น divergence ให้เห็นนะครับตอนนี้
อืม
แนวต้านไม่มีแล้วเพราะแนวต้านก็ว่าตามจิตวิทยาก็เนี่ย40 บาทแนวต้านจิตวิทยาถัดไปเลยครับ ถ้าจะหาแนวต้านแบบนั้นต้องแป๊บนะขอเข้า time frame week นะครับ เพื่อแนวต้านง่ายๆหน่อยนะนะครับขอเลื่อนแบบนี้นะครับแนวต้าน งั้นขอตี Fibo วัดดูว่าแนว
อ่า
ต้านนะครับ ใช้ Fibo retracement นะครับ นะครับ คือถ้าเขาจะทำ ชุดนี้ถ้าทำเป็น strong B แล้วก็อยู่ประมาณเนี้ยผมไม่ได้ตีละเอียดไว้ประมาณแถว41 42ประมาณนี้อยู่โซนนี้อยู่ระหว่างกลางตอนนี้พอดีไม่ได้เซตค่าละเอียดไว้นะครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าเขาชุดนี้เขาออกตัวเป็น wave 3ไปเลยในคลื่นนี้นะครับถ้าออกตัวเป็น wave 3คลื่นนี้เขาจะไปได้ขั้นต่ำประมาณ 44.5 บาทนะครับ
อืม
ซึ่งมีสิทธิ์ไปถ้าดูตาม volume นะมีสิทธิ์ไป ที่จริงถ้าแต่จากคลื่นนี้นะมีสิทธิ์ไปนะครับ นั้น ชุดนี้ต้องบอกว่า ก็จังหวะเข้าจังหวะไล่ก็พอได้แต่มันเป็น all time high เพราะการไล่เนี่ยต้องใช้ EMA นะครับ ใช้ EMA แล้วก็ดูแนวต้านตาม Fibo ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ครับ
ครับถ้าใครที่มาเรียนกับเราก็จะรู้นะครับว่าจะไล่กันยังไงดูกันยังไงอะไรกันยังไงนะครับ
นะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งขอเซตใหม่ก่อน
จะเซ็ต เส้น10เหรออาจารย์
ไม่ก็ ที่เมื่อกี้ไปลากเขาไว้ให้มันลงต่ำเพื่อจะได้
อ๋อ
Fibo ได้ไง แป๊บนึง นะครับ งั้นต้องบอกว่า RJH ส่งแรงนะกลัวแล้วเวลาพักนานไปออกก็จะมีออกมีสิทธิ์ไปไกลเพราะชุดนี้มีออกมีสิทธิ์ออกได้2อย่างก็คือเขาเป็นผ่านเป็น
อืม
normal B เรียบร้อยแล้วชุดนี้ พอผ่าน normal B ได้ที่เหลือก็คือ อาจจะพักถ้าพักไม่ลึกมีสิทธิ์ขึ้นทะลุเพื่อทำ strong B แล้วก็ทำเวฟ3ต่อเลยครับ
อืม
เฉพาะจับเฉพาะคลื่นนี้นะครับ
ครับ
อ่ะตัวต่อมาครับ
อ่ะ ตัวต่อมาครับ DTAC ครับ
DTAC
กำลังวุ่นวายกันอยู่เลย
นะครับ
DTAC
มาตัวใหญ่ๆมั่งมา DTAC นะครับDTAC นะครับ DTAC ความน่าสนใจตรงที่หลังจากพักตัวลงมาโซนนี้พักลงมาแล้วก็ เขาพักลงมาไม่ปิดแก็บนะเด้งกลับเลยแท่งเนี้ยแท่งเขียวแท่งเนี้ยลงมาเจอแย่ลงมาหาแก็บแล้วก็เด้งเลยนะครับ
ครับ
ประมาณนั่นแหละแย่เท้าลงสระน้ำตอนเช้าอ่ะนะครับ
<laughs> มันหนาว
แย่ปั๊บเด้งกลับทันทีพอเด้งกลับปั๊บเนี่ยก็ ยก low ยก high ไปเรื่อยเลยครับคือไปตาม Dow Theory ไปเลยนะครับแทบจะไม่หลุด higher low ล่าไปเลย ยก low ไปเรื่อยก็เป็นเทรนขาขึ้นในรอบนี้เรียบร้อยสำหรับ DTAC ครับตอนนี้ ขึ้นมาจ่อที่จะขึ้น test high ถัดไปอยู่ตรงโซนแถวๆ 48.5 ที่จะไป test ต่อได้นะครับ stop loss ของดาวคลื่นนี้ตาม Dow Theory อยู่ที่ 44.5 ครับชุดนี้ครับ
อือฮึ
ถามว่าเข้าได้ไหม คือ ถ้าทรงของเขาโดยปกติเนี่ยหุ้นใหญ่ๆเนี่ยเวลามี
ลึก
big white อ่ะเขามักจะพักตัวก่อนแต่ทีนี้ DTAC เวลาพักตัวข้างหลังช่วงหลังๆว่า นานๆเขาก็อาจจะมีพักลึกบ้างแล้วก็มีพักแบบพักโซนบนสลับแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าควรรอการพักตัวก่อนนะครับสำหรับ DTAC ครับ
อืม ครับ
ครับ DTAC นะครับอ๋อ ตัวนี้เราเคยดูบ้างไหม
ตัวนี้DTAC เราเหมือนครั้งเดียวเองเหมือนกัน
เอามาใส่ชื่อไว้หน่อย DTAC นะ DTAC ตัวนี้นะ DTAC นะครับ เดี๋ยวน้อยใจใส่ชื่อสาเป็นหุ้นใหญ่ก็ต้องทีนึงนะ
<chuckles>
เซ็ต50ตัวนี้นะครับก็
ครับ
เป็นเซ็ต50ที่ก็ รักษาทรงดีอยู่นะสวยอยู่นะตัวนี้ครับสำหรับ DTAC ครับ
อืม
ก็สังเกตนะครับส่วนใหญ่เขาจะ ลงมาสุดๆเขาก็แตะไม่ผ่านไม่เกิน EMA 200อ่ะถ้าย่อลงมานะ แล้วเขาก็เด้งขึ้นได้คือหุ้นที่ยังไปรักษาทรงขาขึ้น ต้องไม่หลุด EMA 200นะถ้าหลุดก็น่ากลัวใช่ไหมอันนี้มีหลุดบ้างบางช่วงนะแต่หลุดแล้วต้องบอกว่า คือพอหลุดปั๊บส่วนใหญ่ผมก็ไม่อยู่แล้วคือไปตั้งแต่ส่วนสไตล์เล่นสั้นมันไปตั้งแต่ EMA 50อ่ะ
<chuckles>
<laughs> ไม่อยู่อ่ะ EMA 50ก็ไปก่อนนะครับถ้าหลุดเนี่ยหลุดเนี่ยหลุดปั๊บไปก่อนแล้วจากนั้นพอเริ่มกลับตัวค่อยมารับส่วนเนี้ยครับ แล้วพอยืนเหนือ EMA 10 EMA 5 ได้แบบเนี้ย รันไปเรื่อยอีกทีครับสำหรับ
อืม
สไตล์การเล่นแบบนี้นะครับ
ครับ
ครับตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับตัวนี้เคยโด่งดังมากนะครับอยู่ช่วงหนึ่งเดลต้าครับ
โอ้โหไม่เคยดูด้วยตัวนี้นะครับเดลต้านะครับ
แต่เราเคยพูดถึงกันอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเดลต้าช่วงนั้นพีคๆเลย
ครับ ครับ อันนี้เป็นนักซิ่งในตำนานตัวจริงนะครับตัวนี้
นั่นแหละ ใช่ครับเพื่อนผมนี่
แล้วที่สำคัญคือเขาไม่ใช่นักซิ่งเล็กๆนี่ประเภทว่า
โอ้โห
รถเทรลเลอร์ซิ่งเลยแหละตัวนี้นะครับ
เพื่อนผมมาบอกว่าซื้อหุ้นตัวนี้มันบอกผมว่ามันเรียกกูว่าเศรษฐี <laughs> เรียกฉันว่าเศรษฐี <chuckles>
ครับเป็นเดลต้านะครับเดลต้า
เดลต้า
เดลต้านี้บางคนเข้าใจเป็นสีไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าวมันไป DTAC คาอยู่ด้วยเหรอเนี่ย ครับนะทำไงเนี่ย
ลบ DTAC ทิ้งคลิกที่ DTAC แล้วก็ลบทิ้งครับ
ปั๊บนะครับ โอเคเดลต้านะครับ
อ่า
เดลต้าเนี่ยนะครับ คือทรงเขาพักมายาวนานมากเขาเนี่ยเคยสร้างประวัติศาสตร์ให้ดูกันเลยนะ ไล่อดีตให้ดูอดีตชาติเข้ามาก่อนนะประวัติเก่าเข้ามาเลยนี่
อืม <chuckles> นี่
ต้องมาดูโซนนี้โซนนี้สนุกสนานโซนนี้
ประมาณ ปลายปีอะ
นี่โซนนี้เขาไล่กันตั้งแต่นี้ดูราคานะครับยังนะเขาออกตัวโซนราคานี้ประมาณนี้แถวๆ50-60 บาทโซนนี้ครับ เมื่อประมาณวันที่อะไรครับ
วันที่ 21
21 เดือน 5 ปี 20นะโซนนี้ที่เขาออกนะเริ่มออกนี้ออกจากโซนประมาณ55
อืม
บาทนะครับ ไปอยู่ที่ไหนครับ ไปอยู่ที่นี่ครับ
<chuckles> ขึ้นไป 800
นี่ครับ อยู่ที่ราคา800กว่าบาทในตอนวันที่28 เดือน 12ใช้เวลาไม่ถึง1ปีนะครับขึ้นจาก55ไป800บาทครับ ยังไม่เคยเจอหุ้นแบบนี้นานๆเนี่ยมีหุ้นแบบนี้สักทีตอนนั้นซิ่งก็ต้องบอกว่า
โอ้โห
แล้วถามว่ารวยเขาด้วยไหมไม่ดูชาวบ้านอย่างเดียวไม่กล้าไล่เขา
<laughs>
เพราะว่าไปเกินพื้นฐานมากนะครับ จากนั้นเขาก็พักตัวลงมาราคาโซนตอนนี้ก็คือเขาบอกว่า เป็นราคาที่ใกล้ๆพื้นฐานแล้วล่ะตอนนี้ใกล้ๆพื้นฐานจริงนะ จริงๆก็เป็นหุ้นที่พื้นฐานดีนะเดลต้างั้นปันผลก็ใช้ได้นะเราไปดูเช็คก็ได้ดูนะครับให้ดูในขวดนะ
อืม ครับ
แต่ตอนนี้เนื่องจากราคามันแรงเลยปันผลเหลือน้อยแค่ 0.5 เนี่ยครับ
<chuckles>
<laughs> ราคามันแรงมาก PE 54.9 360 บาทยัง 54 คิดดูแล้วกันตอน 800 PE เท่าไหร่นะครับ
สุดขั้วจริงๆอ่ะ <chuckles> โอ้ตอน
งั้น พอเขาพักชุดนี้หลุดชุดนี้มานานเขาก็ไม่สามารถที่จะผ่าน EMA 200 EMA ไม่ผ่านทั้ง EMA 50 เลยนะเขาไต่มาไหมนะครับโหนหรือว่าอะไรไม่เปลี่ยนเป็นโหน
ครับ
แต่ชุดล่าสุดน่าสนใจตรงที่เริ่มนะครับอ่ะมาดูกันนะครับชุดล่าสุดดูไว้เต็มๆก็คือลักษณะเนี่ยเริ่มมี
แต่
divergence ชุดนี้เป็น divergence ละ พอเป็น divergence เสร็จอ้าวเช็คดูใกล้ๆกัน โซนแบบนี้ถ้าตี trend line จะเห็นหนึ่งเรื่องว่านะครับ วันนี้มี trend line ให้ดูกันเยอะนะ
<chuckles>
นี่ลาก trend line จากตรงนี้มาเลยนะ
ปึ๊ดอ้าว อ้าวชัดเจน <laughs>
ไหม เป็นไงครับ
ชัดเจนครับ
เรียบร้อย trend line นี่คือ breakout แล้วครับเพราะฉะนั้น breakout แล้วมีสิทธิ์ที่จะครั้งหน้าเมื่อย่อเป็นการย่อมีสิทธิ์ย่อเพื่อไปต่อเพราะชุดนี้ มีการทำสัญญาณนะครับกลับตัวในคลื่นย่อยชุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วที่สำคัญวันนี้ breakout พร้อม volume เลยนะครับ
volume หนามาก
volume หนา peak มากก็ คืออาจจะมาพร้อมกับ ค่าเงินที่มันอ่อนตัวลงอ่ะมีโอกาสที่จะเก็งงบเงบที่จะออกมาใน Q2 เนี่ยว่าอาจจะมีกำไรพุ่งได้จากค่าเงินที่มันอ่อนตัวลงมากเพราะเขาส่งออกไงเดลต้า
อืม อ๋อใช่ครับ
ชิ้นส่งชิ้นส่วนเล็กสิ่งเขาส่งออกมีสิทธิ์เป็นไปได้ครับตัวนี้ครับ มันพอ breakout แล้ว มาดูใกล้ๆกันหน่อยนิดนึงว่า ไล่กันได้ไหมพี่นะซิ่งตามเขาได้เปล่าใช่ไหม นี่เลย stop loss ก็อยู่ประมาณ315
อ่ะจะมีเสร็จ
บาทครับ
อ่า
นี่ตรงนี้315ครับตอนนี้เท่าไหร่364ใช่ไหมถ้าตาม Dow Theory นะอยู่ตรงนี้นะหรือ
อืมครับ
ถ้าซูมใกล้ๆจริงๆนะ อาจต้องใช้ stop loss ตรงจริงๆต้องตรงอาจจะใช้ตรงโซนนี้ได้นะโซนประมาณแถว334ตรงนี้ก็ได้ครับ334ตรงนี้ครับก็คือเขาไม่ควรลงมาปิดแนวรับตรงนี้แนวต้านเดิมที่เปลี่ยนเป็นแนวรับแล้วนะครับประมาณ340ตรงนี้ครับโซนนี้ครับ
อ่ะ
งั้น stop loss ควรอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันถ้า stop loss เขาจะย่อลงมาอยู่ใต้ trend line อีกหน่อยก่อนที่จะกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ถามว่าเข้าได้เลยไหมมุมมองมาดูตรง แม้จะยังไม่ overbought ก็ตามนะผมว่าควรให้เขาย่ออีกสักรอบหนึ่งก่อนนะ
อืม
แล้วพอเริ่มที่จะเด้งใหม่เข้าโซนนั้นเป็นจังหวะ buy on dip น่าจะสวยกว่าครับ DELTA ครับตัวนี้ครับ
ครับ
ก็
อ่ะ
ไม่รู้ว่า trailer รอบนี้จะวิ่งไปไกลแค่ไหนนะเวระบทว่าพ่อจะวิ่งวิ่งแบบน่ากลัวนะ DELTA
จะมีเศรษฐีใหม่อีกหรือเปล่าเนี่ย
นะ ก็คือใครต้องบอกว่าใครรู้สึกว่ากลัวตกรถแล้วจะโดดขึ้นเลยจริงๆมันก็พอได้นะเพราะว่ามันเป็นการเพิ่งเริ่มออกตัวจะเป็นต้นเทรนได้นะชุดนี้ดูจาก volume ดูจาก
ก็พอได้ อืม
ลักษณะของ indicator ลักษณะทรงกราฟแล้วมีสิทธิ์เป็นต้นเทรนได้นะ เพราะ
อืม
ถ้าเข้าแล้ว run trend โดยใช้ EMA Dow Theory ไปถ้าไม่หลุด stop loss ก็ไล่ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ stop loss จะถูกเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่เรียนมาจะเข้าใจว่าเลื่อน stop loss ทำไงนะครับ
อืม
นะครับ
ครับ
สำหรับ DELTA แล้วทีนี้ถ้าผ่านไปได้ล่ะแนวต้านพี่เขาอยู่ไหนเนี่ย ครับมาดูแนวต้านเขานะ lower high ที่จะไป test ถัดไปอยู่ประมาณโซนนี้ก่อนนะ400ประมาณ400บาทตัวกลมๆนะ400อยู่เนี่ย lower high ตรงนี้ คือเป็นแนวต้านจิตวิทยานะประมาณ400บาทก่อน นะครับ lower high ชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย300อ๋อเอาตรงนี้ก่อนมี lower high ตรงนี้ก่อนนะต้องผ่าน
ตรงนี้ก่อนครับ
high นี้ก่อน 392นะ392ตัวนี้ก่อนครับ
392
แนวต้านแรกที่จะไปเจอกันนะครับชุดนี้ครับ ก็นะน่าติดตามน่าติดตามพี่นิกทั้งนั้นต้องเซตตัวนี้ไว้
อืม watch list เลยครับ
ตามดู watchlist ไว้หน่อยตัวนี้นะตัวนี้ DELTA น่าสนน่าสนครับตัวนี้ครับ
<laughs> อ่า
ไปมีแล้วสามารถได้ทั้ง day trade ซิ่งรายวงรายวันได้หมดนะตัวนี้บอกให้นะ
ถือระยะกลางก็ยังได้นะครับ
ได้ ได้ถือระยะกลางก็ได้ตัวนี้มีสิทธิ์ถือได้ run trend ได้ครับตัวนี้ครับ อ่ะตัวต่อมาครับ
NCL ครับ
NCL นะครับ NC
นะครับช่วงนี้ตามติดตัวนี้กัน
เกาะติดยังเป็นสารคดีชีวิตเลยนะชีวิตในป่าทุ่งซาฟารี
<laughs>
คือ NCL มาดูกันนะ NCL เนี่ยชุดนี้เขาออกตัวนะครับขึ้นแล้วก็พักเรียกว่าสร้าง break high ได้สำเร็จแล้วก็ย่อตัวลงมาการย่อลงมาแตะที่ EMA 50 แล้วก็เริ่มเด้ง งั้นเป็นสัญญาณสวยครับเป็นจังหวะ buy on dip ที่มีสิทธิ์ไปต่อได้ครับตัวนี้ครับ
อืม
เราเคยแนะนำตอนแท่งนี้ว่าอย่าพึ่ง
ใช่ครับ
แท่งนี้อย่าพึ่งรอยก็พักก่อนแล้วก็โซนนี้ยังไม่เข้านะ พอรอโซนนี้พอไหวสำหรับวันนี้พอไหวแล้วงั้นพรุ่งนี้ถ้าเขาเปิดนะครับแล้วถ้าเปิดพรุ่งนี้ ถ้าเปิดแล้วเปิดกระโดดหรือเปิดบวกไล่ได้เลยมีสิทธิ์หน้าไล่หน้าไล่
อืม
แล้วพอไล่ตรงนี้เสร็จก็เนี่ยครับ stop ตรง EMA 50นะครับหลุด EMA 50 cut ก่อนนะครับเพราะว่ามีสิทธิ์ลงมา test ใกล้ๆตรงนี้ได้นะครับ มีสิทธิ์ลงมา test low เดิมตรงนี้ได้งั้น ถ้าเขาย่อลงมาก่อนแล้วย่อไม่หลุด low ก็สวยเหมือนกันครับสำหรับ NCL ครับตัวนี้
อืม
ถ้าผ่านไปได้แนวต้านแล้วครับแนวต้านที่จะ test ก่อนต้านแรกรอใกล้ๆก่อนมัน 3.60 ซึ่ง ต้านนี้ต้องบอกว่าถ้าออกตัวไปจริงๆนะ ผมมองว่าทะลุนะมีสิทธิ์ผ่านเลยละตัวนี้
น่าจะ ทะลุ
งั้นต้านถัดไปที่รออยู่ก็นู่นแหละเส้น EMA ประมาณแต่เนี้ย low high เนี่ย ก็โซนสัก 3.78 ตรงนี้ครับแต่นี้
อืม
น่าจะไปอยู่ต้านนั้นมากกว่าที่จะไป test กันในอนาคตครับสำหรับ
อ่าครับ
NCL ครับนะครับ เพราะ NCL เขามี
อ่า
divergence มาก่อน แล้วก็ ทำส่ง กลับตัวไปตาม Dow Theory ชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็ ขึ้นไปแค่ overbought แล้วก็พักลงมานะครับ ก็ น่าไปต่อได้สำหรับ NCL ครับ
อืม
มีตัวอื่นไหมครับ
มีจากคุณแจงแจงนะครับหามาจากในช่อง YouTube นะครับ
ครับผมเม้นแจงแจงว่าครับ
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดิ์ศรีสวัสดิ์นะครับ
ไม่ใช่สวัสดีนะ <laughs> ถามชื่อหุ้นสวัสดี
สวัสดิ์นะครับ สวัสดิ์สวัสดิ์งั้นต้องติดชื่อหน่อยติดชื่อหน่อย
เงินติดล้อ อ่า
ชื่อหน่อยไม่เคยเจอตัวนี้นะ เฮ้ยทำไมมันถึง แป๊บนะ
ค้าง <laughs> โอเคได้แล้วครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดิ์สวัสดิ์นะครับโอเคนะครับ สวัสดิ์ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อนะครับ ความน่าสนใจของสวัสดิ์อยู่ตรงนี้ครับจริงๆพักมายาวนานมากนะ พักมานานจริงๆ
นาน <laughs> โอ้ย 2021
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ตื่นขึ้นมา มั่งนะ
ปี
มันยังไม่เจอวันเลยมึงพักแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
2020
โอ้นี่
เออ
ตั้งแต่ตอนนี้
อ่า
เมื่อปี2021เดือน4ก็คือปีไหนเนี่ยปีที่แล้วใช่ไหม
ปีหนึ่งนะ ใช่ครับ
ปีเศษๆนะครับพักมายาวนานทีเดียว แล้วก็หยุดพักยัง จริงๆก็ยังสัญญาณหยุดก็ยังไม่ถึงกับชัดนะ ความน่าสนใจของสวัสดิ์ตรงนี้ครับ เขาเริ่มรักษาฐานตรงโลได้นะครับ
อืม
เป็นโลได้มีการทำ double bottom เอาไว้ที่ 45.75 ตรงนี้ครับ แล้วก็ดีดขึ้นมาได้โซนนี้กลับตัวแล้วมีการกลับตัวแล้วนะครับ แต่ต้องบอกว่า เป็นการกลับตัวที่ยังกำลังยังอ่อนอยู่นะเพราะว่า ยังอยู่ใต้ EMA ทั้ง 50 ทั้ง 200 อยู่ไกลพอสมควรเพราะฉะนั้น ตัวนี้เข้าไปแนวต้านก็จะไปอยู่นี่แหละ EMA 50 ซึ่งก็ขยับไปเรื่อยๆก็จะอยู่ที่ประมาณแต่51 บาทแนวต้านใกล้ๆนี้ก่อนนะครับสำหรับสวัสดิ์
อืมครับ
แล้ว stop loss ก็นั่นแหละครับที่ low ก็คือที่ตรงโซน 45.75 ตรงนั้นหลุดปั๊บ
อืม
cut ก่อนเพราะว่าเป็นหลุดมันจะเป็น low ใหม่อีกแล้วนะครับ สวัสดิ์ คือมีโอกาสที่เป็นต้นเทรน RR คุ้มนะครับเพราะว่าผ่าน low นี้ได้อาจจะขึ้นไป test high ตรงนี้ได้นะครับเป็น high ประมาณ 55.75 ประมาณ55 ตรงนี้นะครับโซนนี้ครับ
ครับ
สวัสดิ์ เวลาที่ถือหุ้นโซนล่าง RR คุ้มเนี่ย หลายหลายคนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะว่า RR คุ้ม พอเข้าเสร็จแล้ว ส่วนใหญ่โดน คือไอ้พวก RR คุ้มมันอยู่โซนล่างเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่จะไม่ไปมีโอกาสกลับมาหลุดแต่หลุดแล้วขาดทุนไม่มากหลายคนเลยชอบเล่นโซนนี้กัน
อืม
แต่ทีนี้ เมื่อหลุดแล้วขาดทุนไม่มากหลุดต้องคัดนะครับ ลักษณะหุ้นแบบนี้เขาเล่นแบบนี้ครับก็คือ เข้าหุ้นโซนแบบนี้หุ้นโซนล่างแบบนี้นะครับเข้า10 ครั้ง เข้า10ครั้งนะ
ครับ
cut 7 cut loss 7แล้วถือ run ได้กำไรสัก3ครั้งคุ้มแล้วครับเพราะอะไรคือ RR ตรงนี้สมมติ R ตรงนี้จาก 48.5 เหลือ 15 45.75 ก็ตก2บาทเศษๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
cut และขาดทุน2บาทนะ run ไปคาดว่าถ้าเขากลับตัวได้ run ขึ้นไป test แต่อย่างต่ำว่าไหนเนี่ยเขาคาดหวังกันถึงประมาณเนี้ยสักแถวๆโซน59 60 บาท ก็กำไรประมาณเท่าไหร่ครับ10กว่าบาท
อืม
ต้องคาดหวังกันแบบนั้นถ้าเล่นแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ไปแล้วมันหลุดปั๊บต้อง cut ทันที แล้ว cut 7ครั้งก็ cut ทีประมาณเนี้ย cut สัก1ถ้ากำไร3แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น RR 3ต่อ1งั้น3ครั้งที่ได้กำไรคือได้9 cut ไป7ก็กำไร2นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเล่นโซนล่างถึงจุด cut ต้อง cut เลยนะ ถ้าไม่ใช่ cut ทันที นะครับ
ครับ
นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าทรงขาขึ้นเขายังไม่ใช่แข็งแรงอะไรเพราะยังไม่สามารถจะผ่าน EMA ขึ้นไปได้นะเขาที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่พอไป นานๆไปแตะ EMA 200ปั๊บก็พอแตะปั๊บก็ตกใจก็ลงมานะครับ
<chuckles> ตกใจ <chuckles>
เห็นไหมแล้วก็มาโหน EMA 50 นานๆก็โผล่ขึ้นไปสักทีหนึ่งนะครับแล้วตาม trend line เขายังไม่ได้ breakout นะสำหรับSAWADตอนนี้นะครับ
อืม
ยังไม่ breakout มันเข้าได้ครับ น่าสนตรงที่ RR คุ้ม cut ไม่ลึกครับตัวนี้ครับ
อืม
ส่วนพื้นฐานเขา กลุ่มที่เป็น non bank นะครับมันก็จะมีผลเรื่องไม่ได้รับประโยชน์อะไรจากดอกเบี้ยที่ขึ้นมากนักนะพวก non bank อ่ะเพราะว่า ก็มีต้นทุนเรื่องดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ในอนาคตด้วย นะครับอัตราดอกเบี้ยที่คิดกับลูกค้าเขาขยับตามไม่ได้เหมือนแบงก์ทั่วไปครับ
ใช่ครับ
กลุ่มธุรกิจแบบนี้ครับนะครับ นะครับ หมดยังครับตอนนี้
หมดแล้วครับ
หมดนะครับ โอเคนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็อาจจะได้ดูกันเร็วหน่อยนะครับวันนี้
อ่า
ช่วงนี้ก็ ต้องขออภัยมาไม่เป็นเวลากันบ้างนะครับ เดี๋ยวค่ำเดี๋ยวดึกครับมา
<chuckles> แล้วแต่ธุระนะครับ <chuckles>
ครับคือ2วันที่ผ่านมาบางทีติด รถติดอยู่ข้างนอกบ้างติดงานข้างนอกบ้างเลยไม่ทันต้องขออภัยครับ
อืม ครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันเป็นกำลังใจกันมานะครับ
อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับก็
Subscribe กดกระดิ่งนะครับ
ครับผมนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ